วันนี้ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ วันที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามกรกฎาคมนะคะ วันนี้เอาแค่ร้อยกระจาด วันนี้เอาแค่ร้อยหนึ่ง วันนี้เก็บแค่ร้อยกระจาดนะคะ วันนี้นะคะ บึดจำบึด มาเดียวบึดจำบึด บึดจำบึด
Non capisco. Mutambur.
บึดจำบึด
Mutambur.
ฉันไม่เข้าใจบึดจำบึดแปลว่าอะไร ฝรั่งโลมาเนียบอกฉันไม่เข้าใจบึดจำบึดแปลว่าอะไร บึดจำบึดแปลว่าไวๆ เมียมันหัวเขิน มะเขือเทศสวยสวยมากนะคะสวยสดงดงามนะคะ ดูนะคะสวยมากนะคะมะเขือเทศนะคะ ดูหน้าตามะเขือเทศนะคะเห็นไหมคะ สวยสดงดงามนะคะ สวยสดงดงามมากนะคะมะเขือเทศนะคะ เห็นไหมคะ มะเขือเทศเราสวยมากๆนะคะใครสนใจนะคะ เข้ามาซื้อในสวนได้เลยนะคะ ใช่ไหม ใครสนใจมะเขือเทศสดๆสวยๆนะคะเข้ามาซื้อในในสวนได้เลยนะคะใช่ไหม ใช่ไหมมารีโต
Pure in thailandese non impara.
<laughs> เข้ามาซื้อในสวนได้เลยนะคะมะเขือเทศเราสวยสดงดงามนะคะไม่ได้โม้นะคะอันนี้ไม่ได้โม้นะคะอันนี้สวยมากนะคะ วันนี้ยี่สิบสามนะคะอุ๊ยหลุด วันที่ยี่สิบสามนะคะกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สดใหม่นะคะสดใหม่นะคะ
Freschi suoni.
สิสดใหม่ สดใหม่สดใหม่จากสวน สดใหม่จากสวน นะคะ มะเขือเทศของเราสวยสวยสวยสดงดงามสวยสดงดงามใช่ไหมมาเรียคอเมมาเรีย <laughs> สวยสดงดงาม สวยสดนะคะมะเขือเทศสวยๆนะคะ อันมาเดียวเก็บไฟ
Andare a prendere La corda per legare.
อ่า โอ้ยสวยมากสวยมากค่ะ สวยมากค่ะมะเขือเทศนะคะ ดูนี่นะคะ เราไม่ได้โม้นะคะ ว่ามะเขือเทศของเรานี่สวยจริง ๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ดูนะคะมะเขือเทศนะคะ จะให้ดูนะคะ สวยมากเห็นไหมคะ
สวยงามจริงๆ
สวยงามมากๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยจริง ๆ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมากๆนะคะ สวยมากๆนะคะ หักซะเลย สวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยจริง ๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะว่าสวยจริง ๆนะคะ สวยจริง ๆ เห็นไหมมาเรีย สวยมากมาเรียดู มาเรียสวยมาก
Si fa film lei, eh?
<laughs> สวยมากๆนะคะมะเขือเทศ ขอบอกว่ามะเขือเทศสวยจริง ๆ นะคะ ตอนนี้เรากำลังเอาขึ้นรถนะคะ จะไปส่งนะคะ วันนี้ไม่เอาเยอะนะคะ วันนี้เขาเขาต้องการแค่ร้อยกระจาดนะคะ วันนี้ไม่เอาไม่เยอะนะคะ วันนี้เก็บแค่ร้อยกระจาดนะคะ เขาสั่งมาแค่ร้อยกระจาดก็เก็บแค่ร้อยกระจาดนะคะ เพราะเราจะจะเก็บส่งทุกวันนะคะ วันนี้เอาแค่ร้อยกระจาดนะคะฟรานเชสโกโนแย่นี่
No, vado io da lui.
Francesco è andato via.
Alle nove e mezza dice che vanno a Roma al mercato.
Ah, nove e mezza, ma?
เดี๋ยวจะไปส่งนะคะ
Mo io, ma domani mi sa niente, mo io domando.
No, domani
Che venerdì.
non c'è il mercato, sì.